สวัสดีค่ะ คลิปนี้ข้าวคั่วอีกเด้อค่ะพี่น้อง ไปขุดจีนูนมาเนาะค่ะสิแกงใส่หน่อไม้เนาะค่ะ หน่อไม้ที่เฮาสับมาแล้วก็ต้มจืดไว้นั่นแหละเนาะค่ะพี่น้อง จีนูนเฮาก็ ขุดมาเฮาก็ ทำความสะอาดแล้วก็คั่วไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง น้ำยานางคนๆใส่ข้าวเบื่อข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง ใส่กระทะลงไป ใส่หน่อไม้ลงไป ใส่พริก พริกที่ตำใส่หอมใส่เกลือหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง เป็นการแกงกินในครอบครัวนะคะพี่น้อง ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาแดกต้มสุกค่ะพี่น้อง แล้วก็สิคนให้เข้ากันจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งค่ะ พอดียังบ่ทันได้กินแกงหน่อไม้ใส่จีนูนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสก็เลยจัดค่ะพี่น้อง แกงข้นๆน้ำยานางข้นๆใส่ข้าวเบื่อข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ใส่ปลาแดกนัวๆค่ะพี่น้อง ทั้งนัวทั้งข้นคลิปนี้พี่น้อง คนให้เข้ากันจักหน่อยเนาะค่ะ แกงบ่หลายดอกค่ะพี่น้อง พอดีหน่อไม้ก็ได้มาบ่หลาย คือแกงหลายก็กินบ่หมดค่ะพี่น้อง อัดคลิปในเฮือนเสียงรบกวนหลายพี่น้อง เธอสิใส่เสียงได้เนาะค่ะ อันนี้จีนูนที่เฮาล้างทำความสะอาดคั่วเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเฮาใส่ลงไปในแกงเนาะค่ะพี่น้อง กะคนจีนูนเข้ากับแกงจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่งได้ไปขุดจีนูนเทื่อแรกเนาะค่ะพี่น้อง กันแล้วเหลืออยู่ใส่ผัก ค่ะกะผักอีตูกับผัก ผักคะเนาะค่ะพี่น้องผักอีตูกับผักคะ นี่ค่ะใส่ลงไปแล้วค่ะ อีตูดีกับผักคะค่ะพี่น้อง คนๆกดๆอีตูกับผักคะลงให้ สุกเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็แล้วแล้วนะคะพี่น้อง พร้อมรับประทานค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ